คุณท้องเหรอ
ปล่อยฉันนะ
กล้าดียังไงมาผลักผมเนี่ย
ฟูซือหยานถึงฉันจะบอกว่าฉันท้องกับคุณ คุณก็ไม่มีวันรักฉัน ฉันไม่ได้ท้อง ฉันแค่โกหกแม่คุณ
กวนรันจะทำตัวน่าสงสารเหรอฮะ
ฉันไม่ได้ท้อง
ไม่ท้องงั้นเหรอฮะ
เรามาหย่ากันเถอะ
รู้ไหมกำลังพูดอยู่กับใคร
ฟูซือหยาน เรามาหย่ากันเถอะ
น่าผิดหวังจริงๆ
ฉันจริงจังนะซือหยาน ฉันเซ็นใบหย่าแล้ว
คือคิดว่าตัวเองเป็นใคร ฮะ คิดจะหย่าก็หย่าคิดจะแต่งก็แต่ง กัวลาน คุณสำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า
สวยนะคะ
พ่อคะแม่คะ นี่คือใบหย่าที่หนูเตรียมไว้ค่ะ หนูเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้ว ให้ซือหยานเซ็นด้วยนะคะ
อันราน เราไปซะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หลังจากลูกไป เคอเออจะแต่งงานกับซือหยาน ไปแล้วอย่ากลับมานะ
ลูกท้องอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ หนูไปนะคะ
นี่ คุณแม่คะ
กัวลาน ฉันไม่เซ็นใบหย่าให้เธอหรอก
ทำไมคะทำไมไม่หย่า อีกหน่อยคุณก็จะแต่งงานกับเคอเออร์อยู่แล้ว
ทำไมผมต้องฟังคำของคุณด้วย ยังไงผมก็ต้องแต่งงานกับเขอเอออยู่แล้วคุณจะเข้ามาขวางอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่ไม่ขวางคุณหรอก
กัวลาน ผมจะทำให้คุณขอร้องผม
5 ปีต่อมา
หมอคะ หมอคะหมอช่วยลูกฉันด้วยค่ะ
น่าจะเป็นลมชักต้องรีบรักษา
ค่ะ
ห้ามรักษาโดยไม่ได้รับอนุญาต ในโรงพยาบาลนี้ก่อนจะรักษาใครต้องได้รับอนุญาตจากผมเท่านั้น
ครับ
ฟูซยาน ฉันขอร้องล่ะช่วยรักษาลูกฉันเถอะนะได้โปรดเมตตาเราด้วย
5 ปีก่อนคุณได้เงินจากเราไป ทำไมสภาพคุณเป็นแบบนี้ได้
เงินทั้งหมดที่ตระกูลกู่ให้ ที่จะให้ฉันไปต่างประเทศกู่เคอเขา
นี่ พี่สาวจะพูดอะไรอ่ะระวังคำพูดด้วยสิ
ตอนนั้นคุณทำให้เขอเอ้อบาดเจ็บมาตอนนี้จะให้รักษาลูกของคุณเหรอคุกเข่าขอร้องผมสิแล้วผมจะทำผมจะนับ1 ถึง 3ถ้าคุณไม่ทำ อย่าหาว่าผมใจร้ายนะ3 2
คุณฟูขอร้องล่ะ ช่วยลูกฉันด้วย
คนเลวๆอย่างคุณมีลูกด้วยเหรอผู้ชายคนไหนหลงผิดกัน แล้วที่ทำไปมันคุ้มไหม
ฟูซือหยาน เขาเป็นลูกของคุณ คุณฟู ฉันทำสิ่งที่คุณขอแล้วช่วยลูกฉันด้วย
แม่ครับ
เตรียมการรักษาด้วย ผมหาคนดูแลเขาให้ดี อีกอย่างหนึ่ง คือต้องกลับไปที่ตระกูลฟู่ ไม่งั้นเด็กคนนี้ไม่รอดแน่
Watch on Short TV.